ระบบชลประทานชุมชนนั้นเป็นการจัดการทรัพยากรน้ำของคนในชุมชนเดียวกันนะครับ โดยใช้ความรู้ในท้องถิ่นเป็นต้นทุน แล้วก็ที่บ้านจานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ก็มีการจัดการบริหารน้ำเพื่อคนในชุมชนเช่นเดียวกัน เพราะว่าชาวบ้านที่นั่นเขามีแนวความคิดนะครับว่าการจัดการน้ำด้วยระบบนี้จะดีกว่าการสร้างโครงการชลประทานขนาดใหญ่ของหน่วยงานรัฐ ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองกลุ่มเสียงคนอีสานครับ
การจัดการน้ำของชุมชนในพื้นที่บุงท่ามบริเวณลุ่มน้ำมูลตอนกลางเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวบ้านที่ทำกันมานานแล้ว และที่บ้านจานตำบลทับใหญ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีการจัดการระบบชลประทานชุมชนโดยชุมชนอย่างเป็นระบบทำให้ประหยัดงบประมาณบ่สูญเสียพื้นที่ในการสร้างคลองส่งน้ำมากจนเกินไปและยังสามารถบริหารจัดการน้ำได้โดยง่าย
โครงการสร้างเขื่อนราศีสไลด์นะครับแต่พอมันมาสร้างเขื่อนขึ้นนะครับแต่ทำให้เลียนน้ำไว้อ่าจังสันในฤดูน้ำแกงขึ้นในฤดูฝนสูงนั้นน้ำกระท่วมหน้าของพี่น้องชุมชนนี่เร็วอย่างผิดสังเกตนะครับทำให้เฮาเสียหายในชุมชนบ้านจานก็เลยออกมาความคิดแนวใหม่ก็เลยเฮ็ดหน้าปังในฤดูแล้งนะครับแต่ลองพี่ลองถือกับพากันมาขุดคลองนะครับทดลองที่แรกก็ส่งขอทานนะครับดีขึ้นนะครับการขุดคลองนั้นเฮาบ่ได้ไปขุดกว้างคือคือโครงการอื่นเพิ่นนะครับโค้งขุดแค่ประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับตั้งกว้างชุมชนเฮาใช้ร่วมกันอ่ายกตัวอย่างอย่างผู้ใดขุดคลองจังซี่ลงทุนไปจัก หมื่นจังซี่นะครับผู้เสือนำต่อไปกับมาออกซอยกันว่ามันเกิดประโยชน์แล้วตอนนี้
ปัจจุบันชาวบ้านจานได้พัฒนาเครื่องสูบน้ำให้มีขนาดใหญ่ขึ้นและเปลี่ยนเชื้อเพลิงจากน้ำมันมาเป็นก๊าซหุงต้มแทน เพื่อลดรายจ่ายการใช้คลองส่งน้ำก็ใช้ร่วมกันแบบระบบเครือญาติแบ่งเวลาตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคลในการสูบน้ำเข้าสู่คลองส่งน้ำ
มีนายี่สิบไร่ การใส่ใจคลอง นี่ว่าคลองน้ำนี่ก็ผมผมผมเห็นโดยเจ้าของเองครับไถดาไถเฮ็ดนี่แหละก็ประมาณทั้งคิดแล้วได้ทั้งเป็นคู่ค่าน้ำมูน้ำมันสิเป็นค่าสูบน้ำสูบทุกอย่างนี่แหละ ก็สิตกไปประมาณ จักสองหมื่นสิปีที่ผ่านมานี่เพราะว่าขายเขาได้ เขาให้ตันละแปดพัน เขาได้สิบตันเศษๆเนี่ยก็ถือว่าคิดเอาเป็นสิบตันซะ ก็ได้ เงินอยู่แปดหมื่น มาหาค่าใส่ใจแล้วผมก็คิดว่า เหลืออยู่หกหมื่นหมื่นนี่แหละ
เการจัดการระบบชลประทานชุมชนเป็นการจัดการน้ำขนาดเล็กที่ชาวบ้านจัดสรรกันเองด้วยระบบสิทธิชุมชน หากเปรียบกับโครงการขนาดใหญ่อย่างเขื่อนราศีสไลที่ใส่งบประมาณหลายร้อยล้านบาท และยังบ่รวมถึงค่าใช้จ่ายค่าชดเชยให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบซึ่งบ่คุ้มกับการลงทุนถ้าวันข้างหน้า มีโครงการขนาดใหญ่เกิดขึ้นในพื้นที่อื่นๆอีกภาครัฐควรทบทวนถึงผลกระทบของชุมชนและจุดคุ้มทุนเพราะที่ผ่านมาได้เกิดกรณีตัวอย่างแล้วในหลายพื้นที่ในภาคอีสาน พลสุโพนักข่าวพลเมืองกลุ่มเสียงคนอีสานจังหวัดสุรินทร์รายงาน